หญ้าหกจังพี่น้อง ยายพิมพ์สิเฮ็ดจั่งใดเอาไว้นะ เบิ่งค่ะ อาทิตย์ที่แล้ว <laughs> นี่นะ มาถอนหญ้าได้แค่นี้ ถอนเอา จอบสับลงไปก็เจอขี้ไก่เดือน สับแต่ขี้ไก่เดือน ก็เลยถอนเอา เนี่ย เฮ็ดจั่งใดอีกเนี่ย สิพาไป อันหญ้าแบบนี้มันถอนง่ายอยู่เนี่ย ตัดง่ายก็ไม่ แต่ว่ามันขยายเร็ว อันนี้ก็ถอนง่ายเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วมาถอนได้แค่นี้ ข้ามก็เป็นฝักแล้ว เอาทันบ่เนี่ย โอ้ย นี่ พามาเก็บบักสีดา เก็บบักสีดาไปกินก่อน โอ้ย ได้ยินเสียงน้ำบ่ ว้าว แมงทับ เออ แมงทับบินมา ตรงต้นมะพร้าวนี่มันจะเป็นร่องน้ำนะพี่น้อง ร่องน้ำอ้อมไฮ่เลยนะ อ้อมเนี่ย เสียงน้ำไหล เฮ้ย กว่าสิลุยลงไปนี่นะสิ เมื่อยจัง เดี๋ยวเซาเมื่อยก่อนเด้อ เก็บบักสีดาก่อน โอ้ ถุงน้อยๆ มี โอ้ พอใช้บ่ถุงน้อยๆ นะ เอามาถุงน้อยๆ นะ โอ้ย มือนึงถือกล้อง มือนึงที่จับโทรศัพท์ พุ้นน่ะ เฮ้ย สุกๆ ในบ้านจังเนี่ย เดี๋ยวสิปีนขึ้นไปเอา เนี่ย ถ้าเป็นดอกแล้วก็ ถ้าเป็นดอกแล้วขยายจังเนี่ย ได้เป็นกอเนี่ยเอาง่ายอยู่ เอามาทุกมื้อก็สิเอาหญ้าหมดอยู่ดอก โอ้ย แล้วมันเป็นฝน ฝนแล้ววันนี้ ทางลงไฮ่มันเป็นขี้ตม ต้องมาแบบแดดฮ้อนๆ เบิ่งไฮ่ข้างๆ วะ เขาขยันตัดหญ้า แปนเบิด มีปัญญาเลย ขามบางต้นก็เริ่มใหญ่ละ ได้ยินเสียงน้ำบ่ ฟังดีๆ เก็บบักสีดาก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปย่างเบิ่งน้ำตก